พอกผิวทาแล้วมันเทา
อะไรพี่เอิญบางทีก็ตั้งใจ
คิวคิวเดี๋ยวให้ผู้ชายทาดีกว่าเพราะคิวก็ผิวสีเนาะ
อะไร อะไรเนี่ย
อะไร
อันนี้คิวเป็นผิวสองสีปิดรถ
อะไรจะทำอะไร
พี่เขาบอกว่าเราสั่งมาใช้แล้ว แต่มันก็ดีนะ เออ พี่เขาบอกมันดี
แต่มันก็ดีเออ
ใช่ แต่เหมาะกับคนผิวขาวค่ะส่วนเราไม่รอดจริง
อ๋อ
ๆ เอิญไม่ใช่คนผิวขาวนะ
ใช่เนี่ย
เอิญผิวสองสีเห็นไหมเนี่ยไอ้นี่ก็ผิวสองสีมันไม่ได้ผิวขาวอะไรเลย
อืม ไม่ได้ผิวเหมือนพี่เอิญแต่ก็ทาแล้วผิวมันก็แบบเนี่ยมันเหมือนกัน
ใช่ เห็นไหม
ดู
อันนี้เอิญพอกมานะ แต่ตรงนี้เอิญไม่ได้พอก
อ่าตากันนี้แล้วคือยังไง
ถ้าสังเกตนะ มา
ทำไมจะให้ทำอะไรอ่ะ
ดู
อันนี้คือผิวผู้ชายผิวสองสีนะคะ
อืม
เธอมาลองพอกผิวหน่อย เอิญจะสอนวิธีทาด้วย เพราะหลายคนก็บีบอย่างนี้ เนี่ย บางคนเขาบีบกันอย่างนี้เลย อ่ะบีบอย่างนี้ บีบพอกกันอย่างเงี้ย
อืม
no หยุด stop ห้ามทำ
เยอะเกินไม่ได้ไม่ได้
ทำอย่างนี้ค่ะ Eoirndaime จะสอนนะ พี่ๆทุกคนจ๋า
จำจำจำ
ค่อยๆจำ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 สำหรับคนผิวสีหรือผิวสองสีนะ นี่
อันนี้ผมตากแดดทุกวันนะบอกก่อน
รู้ยใบมากแล้วเกลี่ยง่ายมาก เห็นไหม ชอบผิวประมาณนี้ไหมคะ
อุ้ยสวยนะ
เนี่ย
เนี่ยเทาไหม
ชอบไหม
อุ้ยนี่อู้อย่างเงี้ยผิวสวย
สวยแต่ถ้าไม่ชอบก็เอามาจ้ำอีก
กำลังดี ถ้าทาขนาดนี้ก็จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
อุ้ย
เออ
มันจะเทา
ก็จะก็จะเทาเลย
เออมันก็จะแบบผิวเหี้ยผิวดำจังวะอะไรอย่างเงี้ย
มันจะไม่เนียนเสมอกันนะทุกคน
เห็นไหมคะทุกคน
คือต้องทาด้วยความปริมาณที่ดี
ต่างจริง
ใช่ อันนี้คือแบบ
อันนี้วอก
แต่ถามว่าครีมเกลี่ยง่ายไหมเกลี่ยง่ายมากเห็นปะ
ใช่
ใช่
มันชุ่มชื้นดีมาก เห็นปะแล้วยิ่งหน้าหนาวเนี่ย มันมันจะด้วยแสงด้วยอะไรแล้ว
โอ้อันเนี้ยอันนี้เทาจริง
เออ มันจะดูเทา
เออเทาจริง
<laughs> เทาสุดรัสเซียเลย
จริง
มันสามารถปรับระดับได้ค่ะทุกคน
อ่าจะขาวขึ้น
เออ
ถ้าเราอยากขาวขึ้นอีกนิดเราก็จ้ำต่อ
อีกนิดนึง
อ่า
อ่าจำจำ
ก็เกลี่ยอย่างนี้ต่อเห็นไหม
อ่า เห็นไหม
เนี่ย
เห็นไหมเห็นไหม
เห็นไหมคะ
ขาวขึ้นขาวขึ้น
ผิวสวยเลย
สวยจริง
เฮ้ย ดูดิ
นี่เห็นปะ
ขาวเท่าเอิญละ
อุ้ยขาวกว่าพี่เอิญอีก
เห็นไหมคะสวยไหม
จริงเหรอ
เออ
ใครที่ผิวสองสี คนมีขนแขนขนขาเยอะ
ใช่
ให้ทาแบบนี้จ้ำๆทุกคนเลยจ้ำๆอย่างนี้ แล้วก็เวลาพอกผิวให้เกลี่ยลงอย่างนี้ค่ะ
ใช่
ห้ามทำอย่างนี้นะ
ให้แบบตามแนวขน
ใช
อ่า
่ แต่ขอบคุณพี่มากที่เปิดใจและอย่างอีกเรื่องหนึ่งขอบคุณที่มาคอมเมนต์ดีใจมาก
ใช่ อืม
เรายินดีที่จะรับฟังผู้บริโภคของเราทุกๆคนค่ะขอบคุณมากนะคะ
ใช่
ใช่
ตอนนี้เราจัดโปรได้ไหน โปรยังไม่หมดรีบกดตะกร้าเหลือแค่ไม่กี่ร้อยหลอดแล้วนะจ๊ะ
เอาเลย